โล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  เอ่อคลิปนี้ จะสอนทำเครื่องราง เครื่องรางนะ อันเนี้ย เครื่องรางเทพนะ มันเครื่องรางมันมีอยู่สองอัน เอ่อ ขั้นแบบธรรมดาคืออันนี้ คือพวกนี้แบบธรรมดา อ่า นี่คือขั้นขั้นที่สูงสุดที่สุด ขั้นที่สูงสุดในเกมแล้วนะ ตอนนี้ มีอยู่ สี่อัน สาม มันจะยังอยู่สี่สาย อ่า มันจะมีสายมานา สายเลือด สายสถานะ ก็สายโจมตี ส่วนผมเลือก เลือกใช้สายโจมตีนะ อันเนี้ยคือสายโจมตี มันจะบวกโจมตีสอง คีหนึ่ง แล้วก็แรงคีหนึ่ง อ่ะ ตามรูปเลย อ่า สิ่งที่ต้องมีคือ เครื่องรางอันนี้ เครื่องรางอันนี้ แล้วก็ บวกห้า บวกห้า บวก อ่า บวกห้าถึง ถึงบวกสิบเอ็ดนะ ขั้นแรก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออันนี้ แลกมาสักหนึ่งร้อยก่อน แล้วเราก็ไปที่ ตัวนี้นะ ตัวเด็ก ตัวเด็กข้างๆ ข้างๆช่างตีเหล็กนะ อ่ะ มันจะจิ้มยากหน่อย อ่ะ ได้แล้ว แล้วก็กดอันที่สอง ใส่เข้าไปเลย บวกไปเรื่อยๆนะ จนถึง จนถึงบวกห้านะ อ่ะ ตอนนี้บวกห้าแล้ว สังเกตว่ามันจะมีออฟสีน้ำเงิน เขียนว่าป้องกันเพิ่มมาสองร้อย เอ่อ อันนี้เราจะไม่เอานะ เราจะเอาโจมตี เอ่อ โจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ่อ ของอีกชิ้นหนึ่งที่ต้องมีคือ คือ คือ คืออันนี้นะ ยานอนุรักษ์ อ่ะ ซื้อมาสัก สามสี่สิบอัน มันไม่พอ มันใช้เยอะกว่านี้ แต่ซื้อมาก่อน เราจะตี ตีมันให้กลับมาเหลือสี่นะ ตอนนี้เหลือสี่แล้ว แล้วเราก็บวกห้าใหม่ อ่ะ ตอนนี้บวกห้าใหม่แล้ว ได้โจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะ เอ่อ ขั้นต่อไปที่มันจะสุ่มออฟขึ้นมาคือบวกเจ็ดนะ ให้เรามาเลขบวกเจ็ด อ่ะได้บวกเจ็ดแล้ว แล้วก็ไปบวกต่อ บวกเจ็ดเนี่ยมันจะสุ่มยากสักหน่อยนะ เราต้อง อ่า สำหรับคนที่เล่นสายโจมตีนะ สายโจมตี เราต้องหาโจมตีเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดหนึ่ง ให้ได้นะ
เผื่อใครวะ
อ่า อัดคลิปอยู่ฟุต
<laughs>
อัดคลิปไอ้เนี่ยทำ
เรียบร้อย
ทำไอ้เทพนี่
อ๋อแล้วมาเผื่อใคร
ไอ้จี้นะ
เออเออ
ร้อน ร้อนเลยถามคุยกับใคร
ผมเห็นว่าพูดอยู่คนเดียว เพิ่งมาอาบน้ำเพิ่งเสร็จ
บวกเจ็ด บวกเจ็ดแล้ว ได้มานาก็ลด ลด ลดขั้นไม้เหลือบวกหก อ่ะ อันนี้มันติด แล้วก็ลดไปเรื่อยๆจนเหลือบวกหก บวกเจ็ดนี่สุ่ม สุ่มยากชิบหายเลย ไอ้ห้าจุดหนึ่ง ตีให้แตกแล้วตีขึ้นบวกเจ็ดใหม่ สุ่มเรื่อยๆจนได้โจมตีห้าจุดหนึ่ง อันนี้โจมตี สี่ร้อยสี่สิบ ไม่เอา เราเอาโจมตีเปอร์เซ็นต์ โอกาสออกไอโจมตีเปอร์เซ็นต์มันกี่เปอร์เซ็นต์ได้ว่าพุทธ สามเปอร์เซ็นต์
ไม่ดู
สามเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าในเว็บอะ
ดูในกลุ่มไอ้นั่นแหละตัวเซียน ดูไอ้ดิส คิวบีดอ่ะอืมผม มีไว้อยู่ มีลิงก์อยู่แล้ววะ ในมอดได้อะไรอ่ะ
อือ
เทปแล้วใช่ไหมนี่ สวย ไปคงแล้ววะ
พี่นานไม่นานบอก ไอ้ตีบอสเดนศูนย์ โขงด้วยเออตีด้วย
เหลือสองตัว
ผมยังเหลือตัวอะไร อีกสองสามตัว ยังไม่ได้ตี
ก็เหลือสองตัวเหมือนกัน
อ่ะอันนี้โจมตีสองจุดหนึ่ง
แล้ว
ไม่เอาเอาห้าจุดหนึ่ง รี
ได้ยากจะตาย
อืม ผมสุ่มมันก่อนหมดบวกเจ็ดไป เกือบร้อยอะ เกลียดจังไงใช้อนุรักษ์และบวกติดเนี่ย
เซิร์ฟเทพไม่มีอะไรทำ
ไม่ผม ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากตีบวกขี้เกียจตี
มาแล้วมาแล้ว
ปรับ
มาพุทธ
อะไรวะ
โอกาสน้อย ที่เทพไม่แรกเหมือนกันอันเดียวได้เลยครับ
อืม มันเหมือนกับดีบอลไงดีดีบอลดีบอลมันมาแล้วก็ออฟมันเทพเลยอะ
มีอันเลือดไหมเลือดขี้ไม่มีอะ
มี
ไม่ไม่เลือดแล้วมันมีอะไรอะอยู่ในเลือดอะ
มันมีเลือดมีเลือด ป้องกันหรือ เลือดเลือดในเลือดมันมีป้องกันหรือเปล่าวะป้องกันหรือว่าลดลดแรงหรือเปล่าไม่รู้ ต้องไปดูรีบอล อัดคลิปมากี่นาทีแล้วนี่ยังไม่ได้เลย
ตัดดิตัดคลิป ผมเอาตั้งแต่สองร้อยสี่สิบนั่นแหละ พอแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ห้าร้อยอ่ะ
ยังไม่มา มันมันยากขนาดนั้นเลยว่า ห้าจุดหนึ่ง ทำไมสุ่ม
กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะน้อย
สุ่มเพิกมันทำไมมันออกง่ายกว่านี้ว่าเพิก ห้าจุดหนึ่ง
เพิ่มง่ายกว่านี้
ปรับ หมดนี้จะได้หรือเปล่า ห้าจุดหนึ่ง อ๋อเสือกติดอีก เวลายีให้ติดไม่ติด เวลาไม่ติด เสือกติดขึ้นมา
ไปแล้ว
เก้าแล้ว
ร้อย
ติดรัวๆเลย เอาติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วพุทธสิบแล้ว
เอาสองร้อยสี่สิบก็พอมั้ง
ติดแล้วเหรอ
อืม
ขึ้นเก้าเลยเหรอ เออเหนื่อยหนักใจ
รีมจัด
ต้องมาแล้วอันนี้ ห้าจุดหนึ่ง ปึ๊บ อืม
อ่าพุทธ
ติดบ่อยยังวะ เออ
หมดหมด
หมดแล้ว พอ พอ พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน เอ่อ เอ่อ เอาเป็นว่า บวกให้สุ่มหาโจมตีบวกห้า โจมตีหา เออ ให้หาโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็บวก บวกเจ็ด โจม โจมตีห้าจุดหนึ่ง แล้วก็บวกเก้า หาปราบ ปราบสายไหนก็ได้เล่น แล้วแต่ถนัด แล้วก็บวกสิบเอ็ด หาเพิกเฉยสกิลห้าจุดหนึ่ง แค่นั้นแหละ เนี่ยทำแบบวิธีแบบนี้เลย แค่นี้แหละ บ๊ายบาย